บันทึกไทยเบฟหน้านี้ การพัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรม
ดนตรีเนี่ยสิ่งที่ดีที่จะมอบให้เยาวชนได้เอาไปใช้ในอนาคต อยากให้ เยาวชนเนี่ยได้ดนตรีไทยเป็นสิ่งที่มี ทำประโยชน์ให้เกิดแก่ชีวิตของเขา
เสียงประสานร้อยเรียงเป็นบทเพลงของเครื่องดนตรีไทย ทั้งดีด สี ตี เป่า ร่วมกันบรรเลงจังหวะดำเนินทำนองของความเป็นไทย มรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า สิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสมสืบทอดไว้ แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่มีความงดงามยิ่ง
ดนตรีไทยนะครับมีความไพเราะแล้วก็มีเสน่ห์ความเป็นไทยที่น่าหลงใหลอย่างมากครับ
ดนตรีนอกจากจะมีเสียงอันไพเราะ ยังทำให้ผู้ที่ฝึกฝนเกิดการพัฒนาทักษะด้านอารมณ์ และได้พัฒนาด้านความคิดสติปัญญาอย่างสร้างสรรค์
สำหรับเวทีศรทองนะคะ หนูก็คิดว่าจะเป็นเวทีที่ทำให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้หันมาสนใจดนตรีไทยมากขึ้นค่ะ
ดนตรีสร้างมิตรภาพระหว่างเพื่อน การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสามัคคี ที่จะนำไปสู่การพัฒนาด้านสังคม
การแข่งขันศรทองให้ความรู้สึกไม่เหมือนการแข่งขันเท่าไรนะครับ รู้สึกเหมือนว่าเรามาดูคนอื่นประกวดแล้วก็เล่นดนตรีเหมือนพบปะสังสรรค์เพื่อนผู้เล่นคนอื่นที่ไม่รู้จักกัน แล้วก็สานไมตรีให้รู้จักกันกลายเป็นเพื่อนทางด้านดนตรีไทยครับ
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐาน และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ด้านดนตรีไทย ให้คงอยู่สืบไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน